นะอย่ากัดเขานะลูก
นั่นกัดเนาะ
มากับแม่แน่เลย แม่เดิน
บ้านมีแมวนะ
น่าจะได้กิน
อุ้ย
อย่านะขาว
นี่กลิ่นแมวแน่เลย
อย่าทำเขานะลูกไม่เอานะห้ามนะห้ามเป็นหมาดุนะ วิ่งนำหน้ามาก่อนตลอดอะ 100% ถ้ามาเนี่ยแม่มาแน่ มันจะเดินตามแม่มา แต่ตอนกลางวันจะร้อนหน่อยแถวนี้ตรงนี้ ร้อน
22 22ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเสาเข็ม22ต้น
เดี๋ยวไปซื้อหวย
ฮะ22นะมันเบิ้ลมันออกยากนะ 22
ซื้อหวย
22โอกาสจะออก งวดที่แล้วออกไทย94ใช่ไหม
ใช่
ถ้าออก84ลูกน้องหนูรวยฉ่ำเลยอะทะเบียนรถใหม่อะ
อ๋อ
กระบะอะ
รถกระบะฟอร์ด
กระบะ84
โอ้
แต้มเดียวเอง
ถ้าออก84นะลูกน้องคือแบบ เมาหัวลาน้ำแน่นอน แต้มเดียวนั่นไง เดาถูกด้วย มาแล้ว
แม่เดิน นี่คิดว่าไป บอก
ทำกว้างๆไว้ให้แม่ออกกำลังกาย <laughs> ไปให้แม่ข้างล่างนี่ก็จะทำเป็นที่ให้แบบเดินเย็นๆแล้วก็ทำให้มันน่าเดินอ่ะออกกำลังกายรอบบ่อเดี๋ยวเอาบัวมาปลูกเอาบัวหลวงมาลง ให้มันมีดอกบัวมีอะไรมันก็จะดูแบบ ภูมิทัศน์ดี
แต่อย่างนี้บรรยากาศก็ดีนะคะ
ดีตรงนี้หนูว่าดีมันไม่หนึ่งไม่ติดบ้านคนเกินไปแล้วก็ติดเขาติดอะไรอย่างเงี้ยมัน ลมมันเย็น แล้วเราถมที่สูงลมมันโกกตลอด
บรรยากาศดีมาก ไม่รู้อ่ะ
ทำประกันไหมเนี่ยเขาจะมาทำประกัน ทำเปล่าประกันสุขภาพ
ดีครับแม่
แม่สวัสดีค่ะ
ไป <coughs> ไปเตะบอลมา <laughs> ครับผมบอลมันอัดมาโดนแขนพอดี
มาดูบ้านค่ะทุกคนมาดูมาเดินออกกำลังตรงนู้นนี่นั่น
ไม่คิดว่ามันจะหัก
โอ้ต้องแรงมากแล้วนะ
เป็นเมื่อวันเสาร์
ทำไม่ไหวทุกคนดิฉันเพิ่งจ่ายไป 200,000 เกือบ 250,000 ไม่ไหวแล้วไม่ทำอะไรที่มันแบบ ประกันนะควรทำแต่ว่าถ้า ทำ เยอะมันก็จะเดี๋ยวมันลำบากเราต้องใช้เงินทำนู่นทำนี่อีกเยอะ ทำเท่าที่เราแบบอันนี้ก็พอ อากาศดีค่ะอากาศโอเคทุกคน เนี่ยถ้าเย็นอ่ะประมาณเนี้ยลมเย็นมากถ้าแดดต้องให้แดดร่มนะ ให้แดดร่มลมตก จะอากาศดีอากาศจะฉ่ำ อากาศจะดีอากาศจะฉ่ำทำบ้านค่ะทำบ้านนี่บ้าน ทำบ้านก่อนอย่างอื่นเอาไว้ที่หลัง ทำบ้านก่อนเลยบ้านเสร็จแล้วก็ค่อยเป็น step ไปทีละอย่างทีละอย่าง ต้องเป็นทีละอย่าง ไม่ทำแบบมั่วซั่ว ทำไปก็ดูงบในกระเป๋าด้วย ที่สำคัญก็คือ ดูงบในกระเป๋าด้วยค่ะ <laughs> งบในกระเป๋าไม่ได้มันก็ไม่ได้นะคะสำคัญที่สุดเลยดูงบก่อนถ้ามีก็ทำต่อไม่มีก็พัก แต่บ้านต้องให้เสร็จก่อนอย่างน้อยก็มีบ้านอยู่ โรงงานเดี๋ยวก็ว่าไปเพราะว่าเรามีที่มีทางเดิมอยู่แล้วไงเราก็ไปเรื่อยๆค่อยๆไป ทำตามกำลังทรัพย์ กำลังเงิน ก็ว่ากันไปใช่ไหมล่ะทุกคน ดิฉันพูดถูกไหม ประกันสุขภาพไม่ถึงแสนค่ะแต่มันเป็นหนูทำประกันอันนี้ ประกัน เขาเรียกว่าประกันอะไรวะ ประกันเงินออมประกันอะไรอะที่เอาไว้ลดหย่อนภาษีอะ มันก็ลดหย่อนได้เต็มจำนวนนะ200,000ดิฉันก็ลดหย่อนได้ มีคนบอกว่าอยู่กลางป่าแบบนี้ตอนมืดออกบ้านไม่ได้ยุงหามแน่ ถ้าจะมึงจะไม่มีสติปัญญาที่มึงจะห้ามยุงหรือจัดการยุงมึงก็ ไม่ต้องอยู่หรอกค่ะ ปัญหาเยอะติดสบาย แค่ยุงนิดหน่อยมึงก็ไม่อยู่ไม่ได้ละ พวกมึง จริง <laughs> ประกันบำนาญใช่ค่ะ นะ ประกันชีวิตลดหย่อนภาษีแล้วเงินออมโอเคใช่ อากาศดีมากใช่ ใช่ อากาศดีน่าอยู่จะตาย ซอฟเจลมีฉีดเข้าไปสิ อยู่ที่ไหนก็มียุง เอาให้เลือกระหว่างยุงนะถ้าให้เลือกหนึ่งระหว่างยุง กับมลพิษทางเสียง นะมลพิษทางเสียง มลพิษทางอากาศนะคะขอเลือกยุงดีกว่า อยู่ที่นี่มียุงค่ะแต่ไม่มีมลพิษทางเสียง อากาศดีอากาศฉ่ำนะ ที่กว้าง สบายหูสบายตานะไม่มีมลพิษทางเสียงทางอากาศ ทางหูทางตาไม่มี นะฉ่ำ ฉ่ำ นะขอเอายุงดีกว่าใช่ขอเลือกยุงดีกว่า ขอไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะดิฉันขอเลือกยุงดีกว่า <laughs> ไม่เอา นะ นะคะ อุ้ยไม่เร็วนะทำรั้วไม่เร็วนะถ้าใครที่ตามดิฉันก็คือนานอยู่เหมือนกันนะทุกคน คลาสสิก คลาสสิก คลาสสิกเหมือน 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 คลาสสิกเหมือนยี่ดูอ่ะเหมือนอย่างเอาบ้านที่แบบเศรษฐีลาวที่เพิ่งถูกไฟ คลาสสิกเหมือนยี่ดูอ่ะเหมือนอย่างเอาบ้านที่แบบเศรษฐีลาวที่เพิ่งถูกไฟไหม้อ่ะ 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 คลาสสิกเหมือนยี่ดูอ่ะเหมือนอย่างเอาบ้านที่แบบเศรษฐีลาวที่เพิ่งถูกไฟไหม้ คลาสสิกเหมือนยี่ดูอ่ะเหมือนอย่างเอาบ้านที่แบบเศรษฐีลาวที่เพิ่งถูกไฟไหม้อ่ะ คลาสสิกเหมือนยี่ดูอ่ะเหมือนอย่างเอาบ้านที่แบบเศรษฐีลาวที่เพิ่งถูกไฟไหม้อ่ะ มายังอ่ะ สัญญาณมันไม่ดี สัญญาณมันไม่ดี สัญญาณไม่ดีเลย สัญญาณไม่โอเคเลย สัญญาณไม่เลิศ สัญญาณไม่เลิศ สัญญาณมันไม่ค่อยโอเค สัญญาณโอเคยัง อ๋อมาแล้ว อ๋อแสดง สัญญาณมันไม่ค่อยโอเค สัญญาณโอเคยัง อ๋อมาแล้ว อ๋อแสดง สัญญาณมันไม่ค่อยโอเค สัญญาณโอเคยัง อ๋อมาแล้ว อ๋อแสดงว่า สัญญาณไม่เลิศ สัญญาณมันไม่ค่อยโอเค สัญญาณโอเคยัง อ๋อมาแล้ว อ๋อแสดงว่า สัญญาณไม่เลิศ สัญญาณมันไม่ค่อยโอเค สัญญาณโอเคยัง อ๋อมาแล้ว อ๋อแสดงว่า ใหญ่โตนะดิฉันรู้สึกว่ามันใหญ่จริง แต่มัน ลาวอะ มันใหญ่โตนะดิฉันรู้สึกว่ามันใหญ่จริง แต่มัน มายัง ทุกคนมายัง สัญญาณมายัง สัญญาณมาหรือยัง สัญญาณมาไหม สัญญาณมาไหม สัญญาณมายัง